เหี้ย ยี่สิบคนไปไหนกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Genius East นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด เมื่อคนเล่น Free Fire มาเล่น Minecraft ชีวิตรอด อี พี หนึ่งนะครับผม โอเค
ก็ เรื่องไปไหนกัน
อ่ะผมก็ได้ไปฟาร์มแบบ ไปฟาร์มอะไรนะ มันชื่ออะไรวะ ไผ่ เฮ้ยไม่ใช่ อ้อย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 หกพัน ผมก็จะไก่ๆนะครับ โอเค ผมได้มีคลิปลงทุกวันไง ไม่มีอะไรลงละ Free Fire ผมก็จะได้สักคลิป <laughs> เสียดาย โอเค นี่เป็น อี พี แรกครับผม น้องซีแรกหรือซีแรกนี่ ผมได้แรงบันดาลใจมาครับผม
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> โอเค ไม้ประมาณนี้ ต้องหาที่มุมดีๆ มันก็จะดูหน่วงๆนะ เครื่องผมกากด้วย เฮ้ย ตรงนี้สวยจัดๆ ผมสร้างบ้านไว้ตามแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยนั่งบัวดี คืนแรกเราต้องหาเตียงนอนให้ได้ทุกคน ไม่งั้นเราแตกแน่นอน แหวกแน่นอน ต้องไงเดี๋ยว ประมาณฝั่งไหนดีวะบ้าน ไม่เป็นไรเราเราเราทำไอ้นี่ก่อน ทำอาวุธอุปกรณ์อ่ะ โอเค เจอทำพอดีเลย ผมก็จะใกล้ๆนะนะทุกคนอย่าว่ากันเลย <laughs> ผมขอทำ pickaxe ไม้ก่อน เราไปขุดหินมาทำแบบพวก pickaxe ดีๆนะ ผมเล่นกาบาไม่หนาทุกคน แต่ผมพยายามทำให้ตุ่มมันไม่เกะกะหน้าจอไงก็เลยเล่น เป็นไงผมคนดีไง กัดจัดเลยเฮ้ย ผมก็จะสลับแบบลง Minecraft ลง Free Fire ไปแล้วกัน อืม Free Fire ก็จะช้าหน่อย
อืม
เพราะมันตัดต่อนานหน่อย
เฮ้ย
Minecraft มันไม่ต้องค่อยตัดต่อไง ผมก็ เฮ้ย ใจเย็น แค่สักสิบเก้าบล็อกก่อนแล้วเราขึ้นไป ขึ้นบ้าน ผมต้องไปหาแกะดิ ไม่ใช่หรอก เฮ้ยผมชอบเตียงสีฟ้าเก็บสีฟ้าไว้ดีกว่า โอเค ผมเก็บสีฟ้า ผมชอบสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะ สาบอกนะ มีใครอยากรู้ไหม ไม่น่าจะมี <laughs>
กู
โอเค ครับพวกมันด้วยครับแม่งให้หมดเลยเกินเนี่ยคืนแรก โอเค ยากลกมากเลยทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าผมขอไปฟาร์มมาสักหน่อยนะกันแบบฟาร์ม ตัดไม้แค่นี้พอ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะผมจะอ่านประมาณยี่สิบ
อืม
โอเคทุกคนบ้านเรามาสร้างตรงนี้ดีกว่า เนี่ยสร้างวันนี้ ดินตรงนี้ค่อยโถมก็ได้นะ แต่ผมแมปนี้มันรู้สึกมันติดเกาะแล้วทุกคน <laughs> โอเค อ่ะแล้วผมจะสร้างอะไรวะ อ๋อ เราขุดดินตรงนี้ <laughs> ขุดดินตรงนี้ก่อนดีกว่ามันสูงกว่าที่อื่นเลย เออว่ะต้องไปหาแกะด้วยนี่หว่าลืมเลย จะไปหาไงวะเนี่ย น้ำพวกนี้ก็สามารถทำฟาร์มได้นะทุกคน ผมต้องขุดไปลึกมากนะเวลาน้ำตรงนี้ แล้วผมขอไปลองไปหาแกะก่อนทุกคนดีกว่า โอ้โหแม่น้ำเลย ไก่ขอสักตัวแล้วกันมีสามตัวเนี่ย กันไว้เผื่อมันมีจะกิน เออ เก็บซีดมาด้วยทุกคน ซีดนี้ไว้ปลูกข้าวนะผมก็ไม่รู้ขุดหญ้าทำไมได้ข้าวงงไหมล่ะเออ โอเคไหมครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีเจ็ดเม็ดนะ เอาวันดีไก่น้อยเอ้ยอย่าแดกของพี่เลยเนาะ พี่ยิงจนเลย โหแถวนี้ทำเยอะมากนะพื้นที่มันไม่ค่อยดีแล้วนะ เย้หมูขอข้าวแล้วกันหมูเลี้ยงยาก เสียใจด้วยอย่าหนูกินเรื่องมากเลย <laughs> โอ้แกะมันไม่คิดจะมีเลยหรือไงวะเนี่ย
หยุด
เฮ้อ ผมว่าขุดผมต้องขุดดินอยู่บ้างเนี่ย สุกหัวกินสุกหัวนอนไปก่อนนะ คือว่าคืนนี้ผมต้องอยู่ในบ้านเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยไผ่ อ้อยนี่หว่าพูดผิดก็พูดไผ่จังเลยไผ่มาแล้วนี่หว่า มันก็เกินไป เฮ้ยเซลมอน ผมเจอเซลมอน
ที่เบเกอร์ชอบกิน
เซลมอนโอ้โหแม่งตีไม่โดนละอ้าว
เดินเดิน
ต้องกินเลยโอ้ยปล่อยไปก็ได้เซลมอนเอ้ยขอสักตัวได้ไหมเออ
ผมต้องแบบนี้ดิวะ
ไปละขึ้นก่อนขึ้นฝั่ง ได้ <laughs> เซลมอนตัวนึงวะเฮ้ย
ภารกิจนี้ทำอย่างไร ต้องเป็นมากกัน
แล้วผมขอเดินไปอีกฝั่งนึงของป่าเลยเก็บไผ่ไปด้วยแล้ว มันอ้อยเออมันคืออ้อยเราจำไว้ฟิล์มมันคืออ้อย
เออก่อนนี้นะ
พูดไผ่ยังเลย
เอ็งจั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 ง
เฮ้ยว่าฆ่าวัวไปด้วยก็ดี เฮ้ยเจอแล้วแกะทุกคนผมเจอพัมกินด้วย
ดีใจที่
แกะตัวเดียวผมจะนอนได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ดีใจที่เจอแกแล้ว
ผมต้องเชือดแกะแล้ว <laughs> โอเคผมก็ต้องหาแกะต่อเอา pumpkin ไปด้วย ถ้า แป๊บนึง pumpkin มันสามารถ ทำพายได้ไหม พายกับอะไรวะ พายอย่างเดียวป่ะ เออมั้งไม่รู้จำไม่ได้
จ้ะ
ไม่ได้ไม่ไปขนาดนั้น ถ้าผมจะสร้างบ้านบนภูเขาดีวะเฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วทุกคน โอ้โหแล้วผมไม่มีที่นอนสวยแล้วคืนนี้ โอ้โหเลวิน ไปได้ไงเนี่ย ผม ผมกระโดดตรงไหมทุกคน เออยังรอด <laughs> ยังรอด ถ้าผมตายไปที่นี่กลับมาที่นี่ที่เดิมไม่ได้นะตายนี้ผมตายของตกนะทุกคน บอกไว้ก่อนเลย โอ้ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วโอ้ย ลำบากจริงๆ การไม่เจอแกะนี่มันเอ้ากลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมแล้วกัน ว่าทุกคนรำคาญแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม <laughs> ปึ๊บปึ๊บเราขึ้นไปที่สูงที่สุดป่ะ เพราะว่าคืนนี้เราต้องอาศัยตามนี้กันไหม เฮ้ย โอ้โหหมาเลือกแกะเลยผมไม่มีกระดูกด้วย เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำ เฮ้ยเจอถ่านแล้วทุกคน ชาโค เออดีเหมือนกันได้ถ่านเนี่ย ผมว่าผมต้องซุดหัวมันใต้ถ้ำนะ อ้ายกระตุกเว้ย โอ้โหทะเลแม่งก็กว้างจัดจัด แกขุดหินมาด้วย เฮ้ยทุกคนแกะปะน่ะ ฮึบ แกะปะ คือแกะปะแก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 ะหรือเปล่า โอ้โหเริ่มมืดแล้วทุกคนแล้วผมหลงทางโอ้โหอาหารก็หิว ผมจะไปรอดหรือเปล่าในคืนนี้ ติดตามชมครับ เฮ้ย แกะสองตัวโอเคผมรอดแล้วทุกคน คืนนี้ผมก็รอดแล้ว โอเคคืนนี้ผมรอดก็ดีแค่ไหนละ โอเค มาครับที่นอนเลย นอนแม่งกลางนี่แหละไม่มีบ้านช่างมัน ผมเผาอาหารด้วยหิวมากตอนนี้ มาที่นอนก่อนเลย ผมเผาอาหารมาด้วย เนี่ยอันนี้วัวเยอะ เผาไปก่อนนอน นอนเออรอดแล้วเว้ย คืนแรกรอดแล้วเว้ย โอเค คืนแรกผมไม่ตายนะผมเก่งอะครับไม่ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชม ผมเก่งอยู่แล้ว <laughs> จบแล้วเล่นเองครับเองครับพี่น้อง ใครน้อง เจ็บนี่อีกนาน ผมก็จะหลอนๆนะครับ แค่แล้วผมไปก่อนเลย น่าจะเผาเสร็จสักทีนะ โอเค ไปไหนต่อล่ะทีนี้ เราเรานักเดินทางอยู่แล้วไงเดินทางทั้งวี่ทั้งวัน กินสิสักชิ้นมา มันอิ่มเออ ผมจะข้ามไปภูเขาลูกนี้ไหม โอเคเราไปดูข้างหลังภูเขาน่าจะเป็นทะเลไหมเนี่ยผมติดเกาะหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ปึ๊บ เออ ผมหลอนปะเออคือคนว่าผมหลอนปะ ผมก็ว่าตัวเองหลอนนะ เฮ้ย ชักไม่ไหวแล้วนะเว้ย โอเคผมลงทางครับพี่น้อง อย่าบอกนะผมต้องหาบ้านไหนดีเนี่ย เฮ้ยทุกคนทำไมผมติดเกาะแบบนี้ผมเกิดมาไม่เคยติดเกาะ เจ้าวัวเอ้ยมีลูกด้วยไม่สน <laughs> ฟิล์มมันชั่ว เฮ้ยไปฝั่งนี้ก็ได้ต้นไม้นี่มันใหญ่เว้ย เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้บ้านหรอก ทุกคนเชื่อไหม ผมได้วิ่งทั้งวันนะพี่ ไม่ไหวแล้วเว้ย ว่ายน้ำก็ได้ อย่าตกสวย แหมบอกอย่าตก อย่าตกอย่าตกอย่าตกพื้นที่อ่ะเออเอออะไรวะเนี่ยกูหลอนแล้ว เพราะว่าผมทำเรือดีกว่าวะ มันช้าแน่นอน เรือครับไงวะ เออมันมีสอนครับอยู่ดีเหมือนกัน ตั้งตัวครับเลย ครับครับครับ ทำพลั่วกันเลยเรือต้องมีพลั่วบนคอมไม่ต้องมีก็ได้นะพลั่ว เอ้า เกือบโอ้โหครับพลั่วมาสองอันด้วย กูว่าแล้วไม่ได้เกือบแล้วผิดพลาดแล้ว <laughs> ตัด โอเค เรือมันขี่ไงนะเฮ้ย เฮ้ยเรือมันขี่ยาก เฮ้ยเรือลืมไม่ได้มันขี่ไงวะเนี่ยไม่ได้ขี่เรือมันเป็นปี โอเค ผมได้ที่เหมาะกับการสร้างบ้านแล้ว เฮ้ยไปกี่เสียงละ โอเคแล้วผมลงเรือเลย ปึ๊บ ลงเรือ ผมเลือกว่าผมอยู่ที่เดิมนะ เออที่เดิม โอเคผมยังกลับมาที่เดิมได้ <laughs> ผมติดเกาะแบบนี้ถ้าผมออกเดินทางต้องแบบ ต้องออกเดินทางด้วยเรือนะแบบเนี้ย ผมหาที่ ไปฝั่งนู้นดีกว่าผมจำได้ผมไป จู้ผมรอดแล้วทุกคน เฮ้ยแมปตรงนี้ก็สวยดีนะ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น โอเคผมรอดแล้วคืนนี้ อ้าวมันเช้าแล้วเมื่อมันรอดมันผ่านคืนไปแล้วนี่หว่าโอเคเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วผมแถถางดินตรงนี้ให้มันเท่ากันครับพื้นที่ มันจะแหว่งไปไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้มันก็แบบไม่เท่าที่อื่นมั้ย หรือเท่า เออเท่ามั้ยโอเคตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก โอเคเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า เฮ้ยตรงนี้เหมือนผมเคยมาวะน่าจะเคยมามีดินร้อยขุดไปนะ มันก็ใหญ่อยู่นะ อืมผมต้องไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ผมตัดสินใจแล้วผมอยู่ตามที่นี้ดีกว่าอยู่ใกล้เลยด้วย โอเคเลยมาสร้างบ้านดีกว่า ผมมีดินอยู่เกือบชุดชุดนึงอะดินชุดนึงก็น่าจะสร้างบ้านได้หลังนึงอะ <laughs> เฮ้ย อี พี แรกเรายังไม่สร้างเลยนะ เราต้องประหยัดของก่อนผมต้องไปตัดไม้เพิ่มสักนิด โอเคครับกล่องผมต้องเก็บกล่องนะเก็บของของมันเหลือครับทุกคนของมันเหลือ อย่าบอกนะเตาเผาผมหาย เฮ้ยเตาเผาผมหายได้ไงวะ จบแล้วอ่าวางไปแล้วกูแม่งหลั่นจริงๆ โอเคแล้วผมเผาอาหารไว้ด้วยผมนิทานอยู่นะ โอเค แล้วผมทำมาร์กไปเลยบ้านผมอยู่อย่างเงี้ย <laughs> นี่อะบ้านผมสวยจัดอะสวยจัด โอเคแค่นี้แหละถ้ามันพอเห็นก็พอแล้ว เดี๋ยวเราไปทำปลูกผักสักหน่อยนะตรงนี้ เนี่ยขุดลงไปหน่อยนึงให้มันเป็นแบบน้ำปลูกผักแหละ เออเรามีพวกทำไมไม่ขุดวะ อ้าว พื้นที่แบ่งเลยครับพี่น้อง
มีสิ่งเดียวที่เป็นเพื่อนเดิม แล้วก็มือ
แน่ ถ้าปลูกถ้าทำแบบเนี้ยมันจะดีกว่านะ มันจะโตไวกว่า มันเป็นหลักการ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าทำไมน้ำไม่ไหลวะเนี่ย เฮ้ยไหลมาให้หน่อยก็ได้ โอเคประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ผมมีเมล็ดอยู่เจ็ดเม็ด
เราจะวันแล้ว ฉันเองแต่ที่ฉัน
ทวนเย็น
กันนะ
นี่แบบ
ฉันไม่
เออ
นั้น
ลืมไปมันทำไม่ได้เดี๋ยว
ฉันได้ลอง
เออต้องแบบบนบล็อกนี้มันได้อยู่ตรงดินดี ตอนแรกผมมาทำผิดนะ โอเคประมาณนี้ทุกคน ผมก็ปลูกซีดไปเลย ปึ๊บโอ้โหมีมันได้เจ็ดเม็ด เฮ้ยพี่หน้าเหรอผมไปฟาร์ม ข้าวไว้ร้อนมันโตอ่ะเออ ประมาณนั้น เออสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าได้นะครับผม ฝากติดตามด้วยครับทุกคน แล้วผมไปหาซีดมาปลูกก่อนให้มันเยอะๆมาตัดไม้สักนิด อ่ะครับควรตรงนี้ก่อนด้วย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหควรผิดที่โดดโดดเหยียบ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 ย่ำเหยียบย่ำ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จบแล้ว